ตึงไหมนี่
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
โอ้3-4ตัวพี่ บ่อน้ำ4ตัว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้โหมาโคตรเร็ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ฝั่งเราก็มีปืนเขียว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
อ้าวหลุดเป็นหนึ่ง
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเค
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ระเบียง ระเบียงหรือล่างระเบียง ระเบียงพี่ระเบียง พี่ตอดเบียงให้หน่อยดิผมจะวิ่งเอาไป
ขอบคุณ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
Destroy all enemies. Kill them all.
ขว้างระเบิดไปแล้วข้าศึกร่วงหนึ่ง ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ระเบียงระเบียง ตายตายแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ยไม่ตาย หลังกล้องพี่หลังกล้องสองล่าง
ระเบิดไปแล้ว
โอ้ไม่ตายเฉยเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอเคโอถอดทีเอสอะพี่ให้มันเข้าไหม ฮะไม่ให้เหรอ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอบคุณ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แล้วจบนี้เราไปเข้าทีเอสไอ้พวกไอ้นี้ไหมล่ะ <laughs> แล้วเอายี่นี่เข้าด้วย <laughs> เอาปะ อ๋อจะเลย
คำเตือน
โอเค
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
แล้วพี่เข้าไปพี่ก็เปลี่ยน password ในห้องไอเดียนะ ใส่ password
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Grenade.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่ตอบเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ล่างเยอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
Affirmative.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ